สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมารีวิวเฮ็ดลาบปลาครับ ลาบปลา ลาบปลาแบบลาบซอยครับผม ลาบซอย ลาบซดน้ำก็แม่นครับ เตรียมอุปกรณ์ครับผม นี่ได้ปลามาซอย ซอยเป็นบางๆ แบบนี้ครับผม อุปกรณ์ก็มีผงชูรส น้ำปลา ข้าวคั่ว หัวหอมครับผม พริกผง ซอยไว้แบบนี้แหละครับผม ข้าวคั่ว หัวหอม บักนาวครับผม ขั้นตอนการเฮ็ดครับผม เตรียมกระทะข้างหม้อ ใส่เกลือเข้าไปก่อนครับ ใส่เกลือไปจักหน่อยหนึ่งก่อนครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เอาน้ำใส่ครับผม ไผอยากซดน้ำหลายก็ใส่น้ำหลายครับผม ผมใส่แก้วเดียว ใส่แก้วเดียวครับผม มันเฮ็ดง่ายๆ ครับผม เฮ็ดง่ายๆ แล้วก็ได้กินไวครับผม แล้วก็แซ่บ เปิดแก๊สครับ ปล่อยให้น้ำเดือดจักหน่อยก่อนครับผม พอน้ำเดือดแล้วเอาปลาลง ใส่เกลือเข้าไปจักหน่อย เนี่ยครับ รอน้ำเดือดสักพักหนึ่งครับ ครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วครับผม ใส่ปลาลงไปเลยครับผม เอาใส่บ่ต้องคนเลยครับ เอาปลาใส่บ่ต้องคนครับผม นี่ปลา น้ำมันเดือดก็ใส่ปลาลงไปครับผม สำหรับผู้เฒ่า เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินนี่ เอาน้ำใส่ทีหลายจักหน่อย เพิ่นซดน้ำ ผู้เฒ่ามักซดน้ำนี่ครับ ผู้ใดมีผู้เฒ่าอยู่นำ มันเฮ็ดง่ายครับผม เนี่ย เราก็คี่ๆ เนี่ยให้มันเดือด แล้วก็จะบ่ให้มันสุกครับผม ก็มาสังเกตเบิ่งเนื้อปลา พอมันหดๆ เข้าจักหน่อย เราก็ปิดแก๊สเลยครับผม เนี่ย หน้าตามันก็สิประมาณนี้ ก็สิ เนื้อมันสิเปลี่ยนสีครับผม จากสีใสๆมันก็จะเป็นสีขาวเข้า เนี่ย พอมันเป็นสีขาวปุ๊บ พอมันหดๆ เนื้อมันหดๆจักหน่อยเนี่ยครับผม ประมาณนี้ ปิดแก๊สเลยครับบัดนี้ ผมปิดแก๊ส หลังจากปิดแก๊สแล้ว ใส่เครื่องปรุงได้เลยครับบัดนี้ ใส่เครื่องปรุงเลยครับผม ปรุงตามใจมักเลยครับผม มักเผ็ดก็ใส่พริก ใส่พริกผงลงไปครับ พริกลงไป ครับผม ข้าวคั่ว ข้าวคั่วมีหลายใส่หลายก็ได้ครับผม ใส่ข้าวคั่ว ตามด้วยแป้งนัวครับผม ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผงชูรส แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย เฮ็ดบ่ถนัดปานใดครับ เฮ็ดมือเดียว ใส่พริกผงอีกหน่อยครับ <laughs> ผมกินเผ็ดแหน่จักหน่อยครับผม ใส่พริกผงเข้าไป แล้วก็น้ำปลา ปกติน้ำปลาเขาสิพองใส่ช้อน แต่ผมเฮ็ดมือเดียวมันบ่ได้ใส่บีบเลยครับผม เนี่ยใส่ประมาณนี้ก่อนครับผม เอากลิ่นหอมของอันนี้ครับผม กลิ่นหอมของน้ำปลาปรุงรส ขั้นตอนต่อไปก็คือ นี่ครับ มะนาว ใส่มะนาวครับ นี่มะนาวครับ มะนาวบ่ต้องใส่หลายแรงเด้อครับ มันสิเปรี้ยว ใส่พอประมาณครับผม บีบน้ำมะนาวใส่ ผมใส่สองชิ้นน้อยๆ ขั้นตอนต่อไปก็ผักใส่เลยครับผม ผักหอมที่เราเตรียมไว้ เป็นหัวหอมซอยครับผม บักพริก บักพริก ลูกโดด เอิ้นลูกโดด นี่ก็ต้นหอม หอมบั่วเรานี่แหละครับผม แล้วก็ผักชีหอมครับ ใส่เลยครับผม เนี่ย ใส่เบิดเลย นี่ง่ายดีครับ มือเดียว บางคนก็มักอันนั้นก็เอาใบบักกูดก็ได้ครับ ใบมะกรูด มาซอยเล็กๆ ซอยเป็นชิ้นน้อยๆ ครับผม ใส่ หอมคือกันครับผม ขั้นตอนต่อไปก็คลุกให้มันเข้ากันเลยครับ มันสิไวครับผม ไวแล้วก็ดีกว่าเราไปฟักไปอันนั้นครับผม มันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง นี่มันจะออกเปรี้ยวๆ มีน้ำครับ มันสิมีน้ำหลายๆ คันเรามีน้ำหลาย สำหรับผู้เฒ่านี่เอาไว้ซด ซดได้ครับผม เนี่ย มันสิเป็นจั่งซี้ครับ ชิมเบิ่ง น่ะ เข้าท่าแท้ ท้องฮ้องเด้บาด ขั้นตอนก็สิประมาณนี้ครับผม ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม สำหรับปลา เนื้อปลา เอาปลาหยังก็ได้ครับ ปลาเนื้ออ่อนก็ได้ นี่ปลานิลครับผม เอาปลานิล มีปลานิลก็เอาปลานิล บ่เลือกปลาครับผม เฮ็ดแบบนี้ ไปลองเฮ็ด ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ตั้งแต่มีปลาเคิงเด้อครับ แฮงแซ่บแฮง เฮ็ดเบิ่งครับผม แซ่บครับผม